แนวทางการสร้างธุรกิจของ Unicorn Business Corporation Company Limited The Power of Solution เรามุ่งมั่นสร้างคุณค่าต่อผู้คนให้มีความสุขและความสำเร็จไปสู่ชีวิตที่มีคุณภาพและมั่นคง ด้วยเครื่องมือ Unicorn ที่ช่วยสนับสนุนแก้ปัญหา ให้นักธุรกิจสามารถสร้างเครือข่ายในยุคดิจิทัล ด้วย Unicorn Biz Startup Platform ระบบธุรกิจที่แก้ปัญหาด้วยการปลดล็อก สร้างความสำเร็จได้เร็วและง่ายในยุคดิจิทัล ด้วยแผนการขยายธุรกิจไร้ขีดจำกัด ผ่านโซเชียลมีเดียด้วย Smart Unicorn เอ ไอ เครื่องมืออัจฉริยะที่จะช่วยให้นักธุรกิจทำงานง่าย วิเคราะห์สถานการณ์ทางธุรกิจได้อย่างรวดเร็ว แผนการสร้างรักษาเครือข่ายผู้บริโภค แผนการพัฒนาผลิตภัณฑ์ เน้นคุณภาพ ปลอดภัย มีนวัตกรรม เทคโนโลยีทันสมัย ราคาเปิดใจ แผนการรับรายได้ที่ตรงจุดเป็นธรรม แผนพัฒนาหลักสูตรทางธุรกิจโดย Unicorn Business Academy ที่จะเพิ่มทักษะและความรู้ให้คุณเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จได้จริง เรียนรู้ Skill Set และ Mindset เพื่อให้ธุรกิจเติบโตในทุกสถานการณ์ จุดเด่นของ Unicorn เรามีทีมบริหารที่เข้าใจอุตสาหกรรมเครือข่าย และ เอ ไอ Digital Marketing เราจึงสามารถพัฒนาทิศทางธุรกิจเพื่อก้าวเข้าสู่ตลาด Multi-Level Social Commerce